สวัสดีค่ะ ยายใสค่ะ มื้อนี้ยายใสพามาเบิงดอกซ้อนดอกมะลิใหญ่เนาะค่ะเนาะ ดอกมะลิใหญ่ค่ะ ดอกงามงามค่ะ นี่กำลังตูมก็มีค่ะกำลังตูมอยู่ก็หลายดอกอยู่กำลังตูมเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะทั้งเทิงก็มีสองดอกสามดอก อันกำลังแบบนี้อยู่ก็มีเนาะค่ะเนาะกำลังเป็นดอกน้อยๆอยู่ก็มีค่ะ ดอกอันซ้อนใหญ่มันมะลิใหญ่เนาะค่ะเนาะปลูกยากยากเพื่อนๆเสื้อสิได้เสื้อสิติดมาป่านนี้ปลูกตายแล้วตายอีกเดี๋ยวเอามาปลูกใหม่ค่ะ ใบเขาสิเป็นเขียวๆเข้มๆใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะตามนั่นหั่นละบ่คือดอกมะลิน้อย ดอกมะลิน้อยสิสิใบใบบ่เขียวเข้มแบบนี้เนาะค่ะเนาะสิใบออกอ่อนๆเห็นบ่กำลังตูมอยู่หลายดอกค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ร่วงแล้วโรยแล้วอันนี้เนาะค่ะเนาะโรยแล้วโรยแล้วเนี่ยโอ้ยตกมาปีนี้ ตกมาปีนี้งามเติบอยู่ค่ะภาคภูมิใจอยู่ เนี่ยปลูกได้สามสี่ปีแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยโอ้ยดอกเขาเนี่ยดอกเขาสีมาอยู่น้ำสีก็มีนะคะเนาะนี่แต่ว่าก็บ่หอมบ่หอมคือดอกอันมะลิน้อยดอกมะลิน้อยสิหอมมะลินี่สิบ่ค่อยหอมเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอาเอาฟางเอาเสือกฟางมัดไว้เพราะว่าเขาสิแบะ เขาสิกิ่งก้านเขามันสิแบะออกมันสิเกะกะเนาะค่ะนี่ก็เลยเอาเสือกฟางมัดไว้ให้เป็นเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะลำต้นก็สิสูงประมาณแปดสิบเซนนี่แหละค่ะนะนี่ค่ะ ค่ะถ่ายมาให้เพื่อนๆเนาะค่ะเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานว่างๆก็เลยถ่ายเพื่อนๆเบิ่งถอนหญ้าถอนยุงของก็แล้วเนาะค่ะว่างั้นหกๆถอนหญ้าออกจากเขาเนี่ยอันก็สิถอนอีกอยู่ไม่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยังหกอีกอยู่ค่ะ ดอกมะลิมะลิซ้อน ดอกใหญ่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เขามาเบิ่งยายใสกับน้องเอิญขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ